สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องพิสชนที่รักในพระคริสตเจา้าในวันจันทร์นี้จากหนังสือถึงชาวฮีบรูเนี่ยก็ใจความก็คือผู้เขียนนั้นบอกว่าข้าพาเจ้ายังจะต้องพูดอะไรอีกข้าพาเจ้าไม่มีเวลาที่จะเล่าเรื่องของกิเดโอนบารักแซมซันเยฟทาดาวิดซามูเอลและประกาศกท่านเหล่านี้เป็นประกาศศก ของพระกัมพีเดิมนะครับเขาเป็นประกาศวกเพราะความเชื่อและเพราะความเชื่อเหล่านี้เขาจึงพิชิตอาณาจักรปฏิบัติความยุติธรรมได้รับพระสัญญาปิดปากสิงโตดับไฟร้อนแรงพ้นจากคมดาบได้รับพละกําลังพ้นจากความหมอนแอกลายเป็นผู้เข้มแข็งในสงครามและขับไล่กองทัพต่างชาติให้พ่ายไปหญิงบางคนได้รับผู้ตายของตนที่กลับคืนชีพ บางคนถูกทรมานจนตายไม่อยอมรับการปลดปล่อยเพื่อจะกลับคืนชีพมารับชีวิตที่ดีกว่าวันนี้พูดถึงพระกัมพีแล้วก็โยงมาถึงชีวิตของพวกเราแต่ละคนว่าระหว่างการเลือกชีวิตนิรันดร์กับการเลือกชีวิตเฉพาะในโลกนี้พวกเราที่มีความเชื่อนั้นก็บอกว่านำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ทำทุกอย่างเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร ส่วนคนที่ไม่มีความเชื่อในพระบินเจ้านั้นเขาก็บอกว่าโลกนี้เป็นที่เดียวเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามกอบโกยเอาความสุขสมบัติต่างๆไว้ในโลกแม้เวลาจากไปเขาก็จากไปอย,อย่างมีความสุขที่ว่าได้สิ่งของเหล่านี้มาอันนี้เราจึงเห็นว่าเมื่อคนหนึ่งมีความเชื่อแล้วอุดมการก็จะไม่เหมือนกันส่วนในพระวรสารวันนี้จากนบุญมารโกก็พูดถึงพระเยซูเจ้า ข้ามทะเลสาบกับบรรดาสิทธ์มาถึงดินแดนของเกรรชาขันพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งซึ่งถูกผีสัตสิงออกมาจากบริเวณหลุมศพเข้ามาเฝ้าพระองค์ทันทีเขาวิ่งมากราบเฉพาะพระพักร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพระเจ้าทําไมข้าพเจ้าวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้า อย่าทรมานข้าพเจ้าเลยแล้วพระเยซูเจ้าก็บอกที่สั่งพิศาววาเจ้าพิศาจงออกจากชายผู้นี้พระองค์ถามว่าเจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าชื่อกองพลโอ้โหมันไม่ใช่ชื่อกองพลแบบชื่อของพวกเราแต่ว่ากองพลก็คือจํานวนพิศาเยอะแยะเลยนะครับเพราะเราอยู่กันจํานวนมากและมันพร่ำวอนขอพระองค์ ไม่ให้ขับไล่ออกจากบริเวณนั้นคันนี้ก็มาดูหมูฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่บนเนินเขาที่นั่นพิศาจึงอ้อนวอนพระองค์ว่าขอให้ขอได้โปรดส่งพวกเขากขับไปในหมูฝูงนั้นเถิดพระองค์อนุญาตแล้วก็หมูก็กระโจนหน้าผาตายสิ้นส่วนชาวบ้านมาเห็นคนที่ถูกผีเสียงเนี่ยนั่งอยู่ก็มีความกลัว แล้วก็กลัวมากจนขนาดที่ไล่พระองค์เชิญพระองค์ให้ออกจากหมู่บ้านของเขาพี่น้องครับในภาพที่เราเห็นนี้ก็คือมีพระเยซูเจ้ามีสารุสิตแล้วมีคนที่ถูกผีสิงแล้วกม็มีชาวบ้านที่มาพบว่าหมูตัวเองตายหมดภาพเหล่านี้ เราเห็นคนคหนึ่งที่เดินไปมาอยู่ในหลุมศพแล้วก็เราก็เห็นผ้าใบว่ามีหมูฝูงใหญ่อยู่แถวนั้นแล้วกม็มีการเสียดายที่หมูตายหมดถามว่านี่ก็คือ จุดที่ทพระวรสารต้องการให้เรามองหรือเปล่าไม่ใช่เราจะต้องมองไกลกว่านนั้นก็คือพระเยซูเจ้ามีพลังที่จะขับไล่ปีศาจออกจากคนคนนั้นและจากพวกเราแต่และคนต่างหากอำนาจของพระองค์เนี้ยทำให้ชาวเมืองมีความกลัวแล้วก็เชิญพระองค์ให้ออกจากที่บริเวณของเขา พปรงไปจริงๆครับโปรงไม่ได้ไม่ได้อยู่เพื่อให้คนอื่นไล่รอบสองโปรงไปจริงๆแต่ก่อนที่จะไปนั้นโปรงก็อยากจะบอกกับพวกชาวบ้านว่าอาจจะมองดูให้ดีสักพักนิดนึงว่าชีวิตของคนเรากับชีวิตหมูเนี่ยอันไหนสำคัญกว่าเพราะคนคนนี้ถูกผีสาดสิงนี่ จนขนาดที่ว่าคนเดินผ่านไปมานี่ก็กลัวและครั้นี้พระองค์ทำให้เขาได้ปกติชาวเมืองก็น่าจะมองให้ลึกกว่านั้นอีกว่าคือนี่ก็คือคอัออศจรรย์ที่พระเยซูเจ้ากระทำเพื่อจะได้บ่งบอกว่าชีวิตของมนุษย์เรานี่มีคุณค่ามากกว่าหมูแม้แต่ส0 0พตัวก็ตามนะครับฉะนั้นในชีวิตของเราเราคงจะต้องเลือกเลือกสิ่งที่ดีกว่า แลวถ้าหากสิ่งที่เราไม่เอาก็จะไปบอกว่าเสียสละเพื่อจะเอาสิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่นะแม้แต่ชีวิตสง์นี่ก็เหมือนกันถ้าเขาเลือกเป็นพระสงค์ไม่ใช่เพราะเขาเพราะเขาไปทิ้งชีวิตครอบครัวไม่ใช่เพราะเขาเลือกชีวิตสง์นี่ว่าเป็นชีวิตที่โสดถือสินรหมิจันมีความรอบนอบและมีความยากจนเนี่ยเป็นชีวิตที่เขาเลือกและพี่น้องเองที่เลือกเป็นคริสตชนเลือก ที่จะเดินตามพระเยซูเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะทิ้งตรงนั้นตรงนี้แล้วถึงมาเป็นไม่ใช่เพราะเราเลือกสิ่งที่ดีกว่าเลือกพระเยซูเจ้าก็คือเลือกทําตามน้ําพระทัยของพระบิดาและแลัดเราจะไม่ดูอีกว่าสิ่งอื่นๆน,นั้นมันล่อใจเราขนาดไหนเราก็ไม่เอาจะเป็นคอร์รัปชันจะเป็นความประพฤติผิดในทางชู้สาว หรือจะเป็นการพนันขันต่อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่เอาเพราะเราเลือกพระบินเจ้าที่ผู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่าและเลือกเอาระเบียบปฏิบัติที่พระองค์ให้แก่เราเพื่อการดําเนินชีวิตที่ดีกว่าก็ขอ,ขอพระบินเจ้าผู้ซึ่งให้พระเยซูเจ้าไล่ผีออกจากคนคนนั้นแล้วได้ช่วยพวกเราแต่และคนสังคมของเราที่ตอนนี้ก็ มันมีปัญหาเรื่องต่างๆนานาจะเป็นความโกงความคดโกงความเอารัดเอาเปรียบกันค่าฟันทันแรงการกินเหล้าเมายาการเสพยาอะต่างๆเหล่านี้ขอพระองค์ได้โปรดไล่มันออกไล่พิษสารเหล่านี้ออกจากสังคมเราด้วยเถิดขอพระเจ้าเวพรพี่น้องทุกท่านครับ ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท,ท่านรับฟัง,ฟงจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชห,หลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์